วี่ค่ะ จากรายการ The Cassette ค่ะซีซั่นแรก
ขอถามคุณวี่หน่อยนะคะ เมื่อกี้ทานอาหารที่ร้านรสชาติเป็นไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ ชอบหมูทอดน้ำปลา ชอบมาก
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่วันที่ 25 ที่จะถึงนี้มีปาร์ตี้คริสต์มาสว่างก็เชิญนะคะ
ครับก็วันนี้นะครับสำหรับซุ้มตำปลาร้านะครับ ตำปลาร้าเอกมัยนะครับมาพี่โดมครับพี่โดมวันนี้เป็นไงครับ
วันนี้กับข้าวอร่อยมาก วันนี้มีซุ้มจาก ตำปะล่า อยู่ที่ซอยเอกมัย 13-15 นะฮะ อยู่กลางซอย ร้านนี้ผมบอกเลยผมไปชิมมาแล้ว อร่อยมาก โดยเฉพาะ เขาเรียกว่าเมนูนี้ชื่อเมนู
กุ้งแก้วดองค่ะ
กุ้งแก้วดองนะฮะ ต้องไปลอง ถ้าไปลองเนี่ยจะติดใจไปซ้ำได้เลยนะฮะ
แล้วเมนูถัดไปเมนูถัดไปเป็นไงครับ
ทอดน้ำปลาเนี่ยค่ะจะเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบกันเยอะมาก ที่เป็น signature ของทางร้านอีกหนึ่งเมนูก็คือปูไข่ดองค่ะ
มันมีอีกเมนูหนึ่งที่อยากจะแนะนำมากมากเลยคือ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งครับ ตำปูแป้นต้องลองชิมครับ เพราะว่าหาที่อื่นไม่ได้ละแค่วัตถุดิบเนี่ยคุณหาที่ไหนก็หายากนะครับ เราจะหาได้แถวจันทบุรีนะฮะจันทบุรีนะเราได้ปูแป้นสดๆมาแล้วผสมกับส้มตำและน้ำปลาร้าแบบนวลนวล นวลนัวเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ฟินมากแล้ว อันนี้หาทานที่ร้านอื่นไม่ได้แน่ๆนะครับ อันนี้มีที่ตำปลาร้าเท่านั้นนะครับ
ต้องลองไปชิมเองนะคะ ที่ร้านตำปลาร้าเอกมัย ระหว่างซอย 13 กับ 15 ค่ะ วันที่ 25 นี้เรามีงานด้วยนะคะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมสนุกแลกของขวัญกันที่ร้าน จัดกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ก็เรียนเชิญได้ค่ะ